ดิน
อ
เอาเอานี่ดินเอาน้อยน้อยลำต้มหวานดี
โอ้
ขอบคุณครับ
นั่นน่ะพี่หลงออกมาไม่ต้องเข้ากล้องมานี่ มานี่ลูกให้ FC เก็บภาพกับอ้วนก่อนมานี่ใบบัวปิดก็ไม่มิดดูจัวช้างกับหมวก <laughs> ไปไปหาหน่อไม้เหยียบท่อได้ลูก
หยิบบ่ฮู้ว่ามันหนักไหมเถ่าบ่ยอมจับบ่จับเอาจับ
พ่อให้เลือกนะคะ ระหว่างตะกร้ากับเสียมจะเอาอะไร หมูดาวเลือกตะกร้าค่ะ รู้เหมือนกันนะว่าอะไรหนักอะไรเบา
หาไสนี่หาไก่บ่นี่
นั่นไงกอไผ่เราอ่ะสามสี่
โอ้ยกูละว่าแตหาไก่เว้ย
หากินใกล้บ้านนะ
คนละว่าแตหาไก่เว้ย
หากินใกล้บ้านครับ
มันสิมีบ่โอ้ยละวันนำคนเก่งมีบ่น้องมัน
มานะคะ FC มาหาหน่อไม้กับหมูดาวนะคะ
ไหนล่ะ
ไหนเขาหายังไงอ้วนไหนส่องดูซิมันมีหน่อไม้ไหม
แถวๆนี้สิ
ครับ
เอาเอานะ
มันมีไหมครับ ไหนเข้าไปดูซิ
เอาวางไว้ตะกร้านั่นวางไว้พอที่สับ
มันมีไหม
เออ วางไว้วางไว้เอา
เขาไปส่องให้พ่อเบิ่งมันมีบ่หน่อไม้นั่น
เอ๊ะ
เอาดูดเขาไปเบิ่ง
ฮะ เอาเอาวางไว้ในตะกร้านี่ญาติผู้ใดรักแท้นี่เอาไปยังเอาไปพี่
ไม่ยอมจะถือ
เออ
ไหนนอนลงเขาไปเบิ้ง
เออนอนลงเตะ
มันมีบอหน่อไม้หมอบเบิ้ง
เอาเอาลง
เดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งนู้นกันนะคะ
เออเอา
ดูว่ามีหน่อไหม
เอานอนดีๆ
อ้าวมีนะคะ แต่หน่อมันเล็ก ดาว
ไป
เขามาเบิ้งนี่เห็นหน่อไม้บ่
ไหน มองไหนมองไหนวิข้านเป็นกับบันข้านกับเป็นฮะ
เห็นไหมลูกมันมีไหมครับ
เอาเอาเห็นแล้วมันเอาจริงเอา
มีไหมครับ มีไหมครับ
เอากระตาบ้างเอ้ยซับให้นี่บ่ไม่ถือกระตาไว้ไว้เท่เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปหากอไม้เนาะนี่บ่มี
นี่นี่
มันนอน้อย
แม่นบอก
ไปหาหน่อไม้
โอ้ยกระเป๋าใต้ผมว่าเลยไปไปจะขอผลมาดินี่บ่แถวนี้
ไหนดูเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นมีไหมครับ
มา มาลง มาลงกันมาลงนอนแถวๆนี้นั่นเอิ้นมันมีบ่ฟังไว้อย่าเอง
วาส วาสนาดาวเอ้ยสิซับหนอไม้ให้แม่กินพะนะหนอไม้กับบ่มีหนอ
เอ้ยเอา ดิน เอาเอานี่ดินเอาน้อยน้อยลำต้มหวานดี
โอ้
เอาเอานี่เอาเอาละวันเอา
เอาไปเฮ็ดจังไดกินหนอน้อยๆดาว
เอาเอาลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นอย่าหมอบคือพอเถอะลุกขึ้นซะ
เอาอันเล็กให้ดาวชิมก่อนก็ได้พ่อ เดี๋ยวไปหาหน่อใหญ่ๆไปแกงเนาะ
นะ
หนูดาวลองชิมไหมครับว่าหวานไหม ให้หมูดาวกินด้วย
เอาน้องไม่เอาโอ้ยไปกินน้ำตัวเถา
ยายอ่าบอกบอกอ๋อมี
โอ้เถา
FC มาหาด้วยวันนี้
ฮะ
เดี๋ยวจะไปดูก่อน มี FC มาเยี่ยมอย่าเข้าใกล้พี่เดือนนะ
ที่มาบอก
ค่ะระวังพี่เดือนนะคะ เดินไกลๆพี่เดือนเด้อ มี FC มาเยี่ยมหมูดาวนะคะ แต่หมูดาวยังไม่ได้หน่อไม้เลย
โอ้ยนี่แม่น้องไม่ถอยถอยถอย
นั่นค่ะ
ถอย
หมูดาวได้หน่อไม้ไหมลูก
ถอยถอย
FC มาเยี่ยมหนูด้วย
ถอยนี่แม่น้องไม่ถอยพี่ถอยตรงนี่แม่น้องไม ไม่ไปเหยียบน้องไม่พอจะได้ถอยถอยไป
เอาละทีนี้
เหยียบน้องใหม่นี่เลยไปไปหามาเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
มาหาหน่อไม้
เดี๋ยวเดี๋ยว
FC
มาหาน้องใหม่อยู่
คงจะได้หน่อเดียวนี่แหละค่ะ เพราะว่า FC มาเยี่ยมหมูดาวนะคะ
ได้ก็แต่ไปนั่นรถไปนั่นรถมาหาหน่อไม้ก็จะตับโตเสียมมาจากไหนเนาะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาจากไหนกันคะ อ๋อ
มาไม่กินเลยถอยถอย
มาจากโคราชครับ มาจากโคราชครับ
บอกเป็นยังไงครับบอกเป็นยังไง
ไม่สะบัดแล้วใช่ไหมตอนนั้น
ไม่ไม่เป็นไรครับ
หายป่วยแล้วใช่ไหม
หายป่วยแล้วครับถอย
แล้วแม่ก็ล่ะน่ะ
แม่ก็ดีขึ้นแล้วครับไอ้นี่ก็จับหน่อยลูก ไม่มีของกินไม่ยอมไม่จับเลย
มีอะไรให้กินมั่งอะ
แม่เอาแปลกล้วยมาไว้วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
เออกล้วยไหม
ไม่ได้ส่งมาไว้เข้าหัวด้วยนั่นล่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเสียงแหลมเลย
เอามึงเอาให้ดิไหนถ่ายรูป
แต่โยนมาดิ
ขอบคุณครับ
นั่นน่ะ
เอาใส่ถุงให้พ่อ เอาใส่ถุงให้ใส่ถุง เออ เออ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก่อน
เฮ้ยอย่าไปใส่ปากเลยใส่ถุงเออ
<laughs> จำผิดจำผิดเมื่อกี้นึกว่ากล้วย
กล้วยเร็วๆสิหนู
ไปออกไปถ่ายถ่ายถ่ายรูปด้านนอกก็ได้มาถ่ายข้างนอกก็ได้
ตอนนี้กำลังหิว
มามา
เห็นเป็นกล้วยหมด
มามาเอาไปถ่ายข้างนอกก็ได้ไปไปถ่ายรูปด้านนอกมาไป
มามามาถ่ายรูปเอาต้องหนูเลยถ่าย
นี่นี่มาถ่ายที่แกล้งก็ได้มาเอา
เอาไปได้ค่ะ ไปได้น้องให้กินได้
เอามายิบยิบอยู่แล้วครับผมเป็นยังไงเอา
มามากันมาคู่กับแม่
เอาเอาลง
มาถ่ายรูปเร็ว
เอาลงดาวลงเอาลงพี่พี่เอาเอาเด็กก่อนก่อนเร็ว
เอ้ยนี่นี่ได้เอามา
เอา
เอาเอากล้วยเข้าไปด้วยค่ะนี่เอากล้วยเข้าไปด้วย
เออกล้วยมาด้วยกล้วยมาด้วย ถ้าเห็นของกินในดาวทำได้อยู่แล้ว
เอาโทษนะคะ
อะโยนมาเลยเออ
โอ้ยมาโยนอย่างนั้นโยนเลยบอกเอาอย่างนั้นก็ได้
อ่า ก็โยนให้อ้วนเลย
พูดกันจ้ะ
เอา
พี่หลงออกมาไม่ต้องเข้ากล้องมานี่ มานี่ลูกให้ FC เก็บภาพกับอ้วนก่อนมานี่
ไม่ได้หายอะตรงรูปให้หมูดา
เข้าไหม
ไป
อยากถ่ายคนเดียว
ได้ถ่ายรูปด้วย ได้ถ่ายลง YouTube ด้วย ก็ถ่ายอยู่
ค่ะ
เร็วเร็วมาแบงค์มาเดี๋ยวแม่ถ่ายให้ ถ่ายไหม
น่ารัก
กลัวอีกอ่ะ
ไม่มีของกินนี่อยู่ดิ
เร็ว
บ่บ่เป็นหนังครับบ่เป็นหนังอ้าวเอายืนเลย
มาแบงค์มาถ่ายเร็ว
เข้ามาเลยครับ
ถ่ายกัน
บ่เป็นหนังนะครับเอา
ว้า
เฮ้ยอย่าไปกลัวไป
ถ่าย ไม่ได้กลัวมันไม่
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
มองมองหาแต่ของกินอ่ะเอาแล้วลุกขึ้น
เออ
ตาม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 เลย
ตามของกินเลยทีนี้
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับได้ยังเออ
น่ารัก
เอาตัว
ถ่ายไหมเนี่ยเอาแบงค์มา
กินเยอะกินเยอะจะเอาตังค์ไหมนี่เอาตังค์ให้พ่อก่อนเร็ว
ดาว
นี่เดี๋ยวเอาหยิบหยิบหยิบกัน
หยิบตังค์ก่อนหยิบตังค์ก่อนค่อยกินเอาหยิบตังค์ก่อนเอา
มาเดี๋ยวจะถ่ายอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งดิ
เอาแล้วเอาใส่ถุงเลย
เร็ว
ถ่ายได้ไหมเนี่ย
ใส่ถุง
แบงค์มึงเอาเอากล้องแม่ไปถ่ายให้ลงหน่อยดิ
พี่ก็ไปใกล้ๆสิเอออยู่ห่างไกล
เอา มานี่มานี่เอาตังค์ก่อน
อู้สวย
เดี๋ยวค่อยกินลูก
ถ่ายทัน
อ่ะ
ถ่ายดิ
ไปใกล้ๆมองไม่เห็นเลยอ่ะ
เอานี่ มองเห็นไหมเอาก็เดินเข้ามาอีกก็ได้
เออรู้เลยเอาตังค์ให้ใส่กระเป๋าเลยรู้เลยเนี่ย
เอาใส่กระเป๋าอย่างเดียว
รู้เลย
เร็วแล้วของกินของกินเร็ว
เอาไม่ทันเลย
ฝนจะตกแล้ว
ฝนจะตกแล้ว
เอา
หมดแล้วหลบหมด
อุ้ย
ตัวเลยลูก
แล้วฮะ
เก็บมาลูกเก็บมาถอยเพื่อนไม่อยากเล่นเลยเอา
อิ่มแล้วเริ่มอิ่มแล้ว
ลูกเริ่มอิ่มแล้ว เริ่มเล่นแล้ว
ทำไมอ้วนจังอะหึ
ฝนตกใส่หมวกพอดี เอาขอบคุณครับ ดาวครับ
ขอบคุณครับก่อน
เดี๋ยวจะไปหาลูกบานต่อ
ครับเอาเจ็บพ่อเจ็บไปให้ โอ้ฝนมาเหรอ
ฝนฝนมาพอดีเลยป้าป้าป้า
คนมาแล้วค่ะ
เอาเดินทางปลอดภัยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณค่ะ
กาดหน้าเดี๋ยวมาใหม่
จ้า
บ๊ายบายดาว
เออ bye bye ดาว <laughs> อ่าสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะ ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่แวะมาเยี่ยมเยือนครอบครัวเรานะคะ ขอบคุณค่ะ。